เกียรติเมื่อวานนี้นะครับเป็นพิธีเปิดนะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชื่นชอบนะครับ ก็ได้รับเกียรติเมื่อวานนี้ท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับ เดินทางมาให้กำลังใจนะครับกับพวกเรา นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศนะครับให้มีการลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าท่านมีเวลาจำกัดกับพวกเรานะเพราะว่าท่านต้องเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับด้วยเครื่องบิน นะ เอาหุ่นยนต์เตะจุดโทษ
ยาวเลยนะ25 ที
ในการแข่งขันนะครับลูกสี ส้มจะมีคะแนนทั้งหมด 10 คะแนนสีขาวมีคะแนน 5 คะแนน พยายามเอาลูกปิงปองสีส้มออกจากข้อเราไว้จุดไหนก็ได้
พ่อใหญ่นี่มาฝากเนาะ เอามันแข่งตรงนี้นี่ กัน ใช่ แต่ว่ามัน
เดินไกลมาก
เอาละครับตอนนี้เป็นยังไงครับ
นำเรียนกำหนดการให้ท่านประธานในพิธีรับทราบดังต่อไปนี้ พิธีกรเรียนเชิญท่านดร.สมชัย วิเศษทักษิณ
เนี่ยลงสีขาว ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ห้องโถงใหญ่ติดแอร์ฉ่ำๆนะครับ เย็นสบายทั้งวัน รุ่นเดชาก็เฮ้ยรุ่นนี้นะ กินเรียบครับ กินเรียบ เข้ามุมซ้ายมุมขวา ทุกเวลาด้วยนะลูก วันนี้ผู้แข่งขันที่เอาอีกรอบ โอ้โห หมุนดีนะเนี่ย ถือว่าเร็วเลยครับ เลยครับ ไปแล้ว ใช้สมาธิหน่อย ไปแล้วครับ เก็บลูกครับ เลี้ยงแกะ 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 ไม่เลี้ยงแล้ว ท่าแกะอย่างเดียวตอนนี้ เอาแกะออกจากลูกก่อน เอาแกะออกจากลูกก่อน เวลาก็เดินไปเรื่อยๆ โอ้โห ไปแล้วครับ เอา ทำเวลาได้ดีครับ ทำเวลาได้ดี เอา เล่นเอา เล่นเอานะ เทียบก่อน เอาละ เอาละ กินไปทีละนิดทีละหน่อยครับ เทคนิคใครเทคนิคมัน เราตัวเล็กเราก็กินน้อยๆ ถ้าตัวใหญ่ก็กินหมดเลยทีเดียว อ้าว ความเร็วเป็นที่ตั้งครับ ตอนนี้กินอย่างเดียว เวลาก็เริ่มเดิน เอาไปแล้วครับ เวลาเหลือ เวลาเหลือ เอาเวลา ภารกิจจะสำเร็จไหม เอาแล้ว เวลา เวลา โอ้โห เอาเวลาที่เหลือทีนี้ เวลาที่เหลือ เอา โอ้